เห็นไหม เห็นไหม
ขอให้โชคไประวังมันโดนหน้าเด็ก
ไม่โดน มีมีเธอทำไงกับผู้รู้ไหมหยิบอย่างเงี้ยก็
มาก่อนมาขายของแล้วลูกอีกหนึ่งปีข้างหน้า
กระดิ่งมาเลยต้องพอละ
feel นี้เลย
อ่ะช่วยเอ็มหน่อยนะคะ
ไอเอฟมีเธอไหมครับเราจะได้ไม่ต้องเลี้ยง ไป วันนี้มีเธอมาช่วยขายของนะครับ มีโปรอะไรบ้างไม่รู้เดี๋ยวนะ ได้แต่ไม่ร้องข้อดีคือไม่ร้องจริงๆแล้วเมื่อกี้ทำอะไรไม่รู้หงุดหงิดอะแบบแบบแบบไม่ได้บ้า อันนี้หมดแล้วนะใช่ไหมเอ่ย ใช่บูฟักทองหมดแล้วไปนู่น เอาเอาเหรออ่ะ หน้าตาเหมือนกันอยู่นะ น่ารักเชียว
เธอยิ้มหน่อย
นี่ยิ้มหน่อยยิ้มให้ทุกคนหน่อยค่ะ ยิ้มให้ทุกคนหน่อยค่ะ
ยิ้มให้ไลฟ์หน่อยแล้ว
ยิ้มให้ทุกคนหน่อยยิ้ม แล้วนี่คือคนเข้ามาดูเยอะกว่าไลฟ์ขายของอีกนะ จะมา F มีเธออะไรไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยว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 มึง
นี่อันนี้เราเริ่มขายยังครับ
เราเริ่มขายหรือยังมีเธอรหัสอะไรคะ อะไรไปเอาอะไรมา ขนม เรายังไม่มีฟันนะเรากินไม่ได้นะ มีมีของตัวเองด้วย จ้ะเอามือมีเธอมือถือไปไหนแล้ว มือถือมีเธอไปไหนแล้วมีมีเธอมีมือถือนะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่ก็มีมือถือ
ขอมือถือ
อะไรอ่ะ นี่มือถือมือถือไหม ถือไหม ฮัลโหล ฮัลโหล
บอกว่าระวัง
เดี๋ยวแม่แม่โทรมาแม่แม่โทรมาฮัลโหลก่อนฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลก่อนฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่เอาแล้วไม่ไม่แม่โทรมาไม่รับเหรอ รับก่อน มา มา ตลกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอ ฮะ ไปนะครับ ไม่ใช่ นี่ นี่นี่ ไม่ไม่ไม่เราไม่เคาะแบบนั้น อุ้ย เริ่มรักความรุนแรงแล้ว เหมือนป้าเลย นี่ นี่ค่ะ อุ้ยแต่แรงเยอะอยู่นะ ดึงไอ้นี่ได้อ่ะ
เมื่อกี้ตอนมาแย่งพวงกุญแจบนรถกับพี่จุ๋มดึงแรง
ครับ
ใช่
นี่ของเล่นเยอะไม่งองแงละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของป้าพังต้องจ่ายตังค์คืนเลยนะทำงานใช้ทั้งชีวิตเลยนะ นี่เธอ มีของรักป้าเลยนะเพิ่งได้มาจากสิงคโปร์ แต่ถ้ามีเธอไม่ชอบป้ามีเธอก็ยังไปนู่นเลย ไม่ใช่ ไม่เอาแบบ ไม่ไม่อันนี้ใส่ไฟอันนี้ใส่ไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าไป ทุกคน เราได้ข้อสรุปแล้วครับว่า ถ้าเรามีลูก เราคงทำงานไม่ได้ จริงๆ น่ารักอะตลกอะ อันนี้หน้าเหมือนกันมาก หน้าเหมือนมาก พี่จุ๋มนี่หน้าเหมือนมีเธอเลย
เหมือนมาก พี่หนุ่ยไปกินได้เลยนั่นน่ะ ฮัลโหล ไม่เป็ดน่ะ ขามาวันนี้
ภูผา ทำหน้างงเลยนะสวัสดีครับ
เธอ
สวัสดีครับ
พี่เธอนี่มีเธอชอบหมูเลยมะ
มีเธอช่วยขายของก่อน
พี่เธอนี่นี่
มีเธอเริ่มไม่พอใจ
พี่เธอเนี่ย
เริ่ม เริ่มนอนหายใจเริ่มหนักใจแล้วว่าพวกมนุษย์มาทำอะไรกัน ยิ้มหน่อยยิ้มให้ทุกคนหน่อย ยิ้มให้ทุกคนหน่อยครับ ยิ้มให้ทุกคนหน่อย ยิ้มให้ทุกคนหน่อย นี่เราผ่านมาครึ่งชั่วโมงเรายังไม่ได้ขายเลยสักชิ้นเลยนะพี่เด้อ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล พอพอนี่หน้าหูเอียงหัวมาเลยนะดูนะ ฮัลโหลกันค่ะฮัลโหลกัน ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัล โหลกันฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
อุ้ย อ่ะโทรไปหามามี
ไลลา วี สอง ราคาดีมาก
โทรไปหามามีก่อน
โมเดลเคลี้ยงทิ้งไปแล้วไอ้ไม่ใช่มีเธอเคลี้ยงโอ้มีเธอเคลี้ยงทุกอย่างทิ้งไปแล้ว
โอ๊ย
นี่นะไลลา วี สอง ราคาดีมากนะครับดีมากๆจริงๆ
อะไรคะ พี่ปูสายพี่ปูเข้าเมื่อกี้เนี่ย
มีเธอมีเธอ สองร้อยเก้าสิบนะครับไลลา วี สอง นะจะหมดแล้วนะเหลือไม่เยอะแล้วราคาไม่ถึงสามร้อยนะสองร้อยเก้าสิบ ซี แคท เก้าห้าศูนย์นะใครจะเอานะครับมีสี่ร้อยตัวขายไปแล้วสามร้อยกว่าตัว ซี เก้าห้าศูนย์ สองร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะไม่ถึงสามร้อยนะไลลา วี สอง นะ รวมบินเมื่อคืนได้ครับแล้วก็รวมค่าส่งเมื่อคืนด้วยนะ แล้วบอกทุกคนว่า ซี เก้าห้าศูนย์ สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ C ซี เก้าห้าศูนย์ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เพียงไปไกลๆ
นี่ อีก
ทุกคนสรุปว่าเรามาครึ่งชั่วโมงไม่ได้อะไรเลยนะเดี๋ยวเราจะไปแล้วนี่
คนที่เลือกพ่อไม่ดี ลำบากใช่ไหม
มีนี่ไงแก้มบุ๋มเขาบอกว่าไหนแก้มบุ๋มอยู่ไหนได้ยินแต่เสียง จะบอกว่ามีแมวกวักตัวนี้ทำราคาให้ดีมากนะ ปักกี้ล้มลุกเมื่อกี้อะไรไม่รู้
พี่พีพี่โดนมาไหมวันเนี้ย
น่าจะมานะเดี๋ยวลงเครื่องก็คงอันนี้แมวกวักแซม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 คือใครคือดีไซเนอร์คนเดียวกับมอลลี่นะครับ แล้วก็ราคาที่ทำให้ดีมากแมวกวัก แมวมือขยับได้นะมี
เอาขาเข้าไปเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องจับข้างหลังไว้นะเดี๋ยวน้องตก
จับอยู่
มีเธอคว้างของอย่างเดียวเลย
ขยับนะดึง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 
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะนี่
หมูอ้วนหมู อ้วนหมู
นี่ร้อยเก้าสิบเก้ารหัสคือ C เจ็ดห้าหกนะ C cat เจ็ดห้าหกนะราคาดีมากไม่ถึงสองร้อยบาทร้อยเก้าสิบเก้าครับ
อีกหัวเลยลูก อีกหัว เลย
แล้วก็เป็นแมว
เยี่ยวเลยค่ะ
แมวกวักแซมแซมนะมีหลายตัวน่ารักทุกตัว
เออเป็นไง
ขยับแขนได้นะครับ
เอาเป็นไงอ่ะโอ้อาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง
C เจ็ดห้าหกนะ
อาการมันเป็นยังไง
ราคาดีมากๆ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ
พี่พีร้านนี้ออกมาได้ยังไง
มีเธอเคลี้ยง เมื่อกี้มีเธอ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ระวังนะระวังนะโอเค โอเค
เลือกตาได้
เดี๋ยวเรามาเจอกันนะเราต้องไปถ่ายคลิปอุ้ยตัวเท่ามีเธอเลย นี่ไงนมมิ
มีอยู่น่ารักมาก
นมมิตัวใหญ่เมื่อกี้ใครถามนมมิมีไหมนี่นมมิยักษ์เลยนะรหัสอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูให้ดูให้
ดูเลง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 
เอาเหลือตัวเดียวนี่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ รหัสคือ
ร้องเหรอ
ซี เก้าห้าเก้า เหลือตัวเดียวนะ
ล็อกล็อก
ซี เก้าห้าเก้า ตัวใหญ่ เมื่อวาน
โอ้คงง่วงแล้วคงง่วงแล้วโอเคได้ถ่ายงานพอดี อ่ะเราต้องเกาะให้หลับก่อนถึงจะได้ถ่ายงาน
ออกไม่กล้องเลย
หมูเด้งเด้งเด้งหมูเด้ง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 
ยิ้มยิ้มยิ้มไม่หลับเลย
เด้งเด้งเด้งหมูเด้งเด้งเด้งหมูเด้งเด้ง
ชอบชอบ
ไม่หลับแล้วไง
เด้ง เด้ง
ยิ้มแล้วยิ้ม ยิ้มใหญ่เลย
หมูเด้งไหมมา ลาบูบูมี วี สองค่ะพอนอนนะนอนเนาะไม่นอนวะทำไงวะ ทำไงให้นอน
น่ารักไปถ่ายเตียงด้วยกัน
ให้นอน อันนี้นี่
เขาบอกว่าถ้าโยกสม่ำเสมอเดี๋ยวเด็กจะหลับเพราะเพลิน
คนโยกหลับแทน
แล้วแล้วมีเธอชอบคุกกี้มากเลยนะ
อ่ะ อย่าชวนเล่น ของหนูพี่พีท
สี่หก
ตาแป๋วเลย
แปดเก้านะครับฮาชิปุปูนะน่ารักนะ
รัก
ห้อยคอได้น่ารักดี
คนนั้นมา
ราคาดีด้วย
เกาะให้หลับให้ได้
ห้าร้อยเก้าเก้ารหัสรหัสคือ
ถ้า
ซี สามเจ็ดห้า
ถ้าพีทเกาะให้มีเธอหลับได้ผมจะให้รางวัลพีท
เอาอะไรตีหัวมีเธอ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเธอทำทำไมตก
เดี๋ยวมีของใหม่มานะคะช่วงเย็นนะ
ซัน
ไม่ว่าจะเป็นตัวอ่ะเอาอะไร
บอกว่าซันเซ็ตบอกรหัสซันเซ็ตหน่อย
รหัสอะไร
ซี สามห้า ห้าเก้าเก้าราคาดีนะครับซันเซ็ตนะใครรออยู่
Sunset ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท C สามเจ็ดห้าค่ะ C แค่สามเจ็ดห้าค่ะอันไหนนะ Sunset
ซันเซ็ตที่มันเป็นตัวไง
Sunset C แค่สามเจ็ดห้าค่ะห้าเก้าเก้าค่ะแม่
เมื่อกี้ ไง
ตัวที่มันเป็นตัวเต็มตัวนะ C สามเจ็ดห้านะคะมีสิบสองตัวสุดท้ายราคาดีมากห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นห้าโหราคาดีมาก ราคาดีจริง
ซื้อเดี๋ยวมีคนซื้ออยู่แล้วเขารอกันอยู่
ตัวอย่างไหนคอนซันเซ็ต
ซันเซ็ตคือตัวที่เหมือนใส่ชุดนักเรียนนะครับ
เออ
นี่นี่นี่
อ่ะ
Sunset
Sunset ค่ะ C สามเจ็ดห้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
มีแค่สิบสองตัวนะ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทน่ารักมาก อันนี้ใครยังไม่มีซื้อได้เลยราคาดีมาก ห้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ C สามเจ็ดห้านะคะ C สามเจ็ดห้านะ
สิบสองตัวสุดท้ายแล้วนะครับ หรือใครจะเอามีเธอไหมครับ C สามเจ็ดห้านะ Sunset นะเห็นถามอยู่เหลือเก้าตัวแล้วนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทชินจังมีเศษเศษเดี๋ยวค่อยหาให้นะตอนเย็นๆมีเธอ เราต้องฝึกเป็นเด็กก่อนนะ จริงๆเราต้องฝึกเป็นเด็กก่อนเพราะเด็กต้องอยู่นิ่งๆ
ใครบอก พี่พีขายนี้ยัง สายเนี่ยสายขายนี้
ยังเลย แล้วเราอุ้มเหมือนมวยปั้มเลยตอนนี้ ทุกคน